นอนคักนอนแน่แท้ลูก ตื่นเถอะแม่สิไปโรงเรียนยามใดคะคุณหนู น้องเล่ ตื่นไหมลูก เล่ นอนหงายจืกเวิกอยู่ น้องเล่ เล่อะ ตื่นไหมลูกป๊าด <laughs> บ่แม่นนอนไหลแล้วติ <laughs> น้องเล่ ตื่นไหมลูก ตื่นแหม น้องเล่ ตื่นลูกตื่นตื่นตื่นแล้วแล้วไปโรงเรียน ตื่นไปโรงเรียนไป ตื่นไปโรงเรียน ไปไปตื่นไปโรงเรียนไป ไปไป <laughs> นอนต่อ น้องเล่ปะไปโรงเรียนลูกตื่นไปโรงเรียนปะ <laughs> มันสิได้ไปโรงเรียนบ่ล่ะนี่ฮะ ปะลูกปะ มันสวยแล้ว ตื่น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  ตื่นลูกน้องเล่ เอาแม่ ปะลูกปะปะปะตื่นไปโรงเรียนปะ ปะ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 ไปโรงเรียนปะ <laughs> คือเป็นตาหน่ายเนี่ยเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ตื่นแหมนอนหัวอยู่นี่ นอนหัวอยู่นี่ กระดักกระดักกระดักตื่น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  ตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น ตื่นแหมลูก คนสวยตื่น ไปเดี๋ยวไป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  ปูไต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  ปูไตปูไต กวายกุงกระดุกกุกกังกระดุกกุกกังแล้วกระดุกกุกกุง เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิตื่นมันสวยแล้ว ไปโรงเรียนได้แล้ว หือ ป้าแมวแมวแมว เฮีย เฮ้ ไปลูกไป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 โรงเรียนไป ไปไปไป นอนตีนกลางซ้ายแล้วก็ข้างขวาอยู่น่ะออกมานิ่งสวงคนกันนะจักกะลิกกึกกะลุกกิ๊กกุกกะลุกกิ๊กกุก ถอดกางเกงคนกันนะ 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 นิ่งสวงคนกันนะ อีหยังอะเนี่ยคือนอนหัวบ่มื่นตาแบบนี้ฮะ เร็ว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 เออมื่นตาเลยมื่นกันน่ะตานั่นตาหางมวยหน่อยเอาลูกปะตื่นปะฟื้นได้แล้วปะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  เอามานอนต่ออีกแล้ว ปาด พันนี่แม่ เป็นตาหน่ายแท้วะ สิลุกดีดีบ่ สิตื่นดีดีบ่ นอนยิ้มอยู่ได้เด้ คือนอนยิ้มอยู่เด้ มีการปัดมือออกบ่ นิ่งก้นให้มันตื่นกันนะจะกระดุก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 กระเด็กกระดุกกระเด็กกระดุกกระเด็กกระดุกกระเด็กแตงตง โอ้ยยับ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  ยับยับยับปูไตปูไตปูไต ปูไต ห่วย ใส่เวลาในการปลุกคนมันโดนป่านนี้ตัวนี่แหม่ โอ้นะ เนี่ย ปุยปุยมุย โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ฮะตื่นแล้วบ่มึนตามึนตาลูกมึนตา มึนตาปะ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 นี่ปะไปโรงเรียนปะปะปะ